สวัสดีค่ะ แฟนเพจ Benz Motor Mall ที่รักทุกท่านเลยค่ะเน่งนะคะจาก Benz Motor Mall วันนี้เนี่ยเราก็มาอัปเดตรถเข้าใหม่ New Arrival กันอีกแล้ว เป็น e220d เครื่องยนต์ดีเซลล้วนที่ท่านชอบกันมากๆ แล้วก็เลขไมล์เพียงแค่ 30,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะคะ ใหม่เอี่ยมอ่องมากค่ะ แล้วตอนนี้ค่ะเน่งก็กำลังไลฟ์แบบสดๆ มาจากโชว์รูม Benz Motor Mall นะคะ ท่านไหนที่ดูแล้วเนี่ยอยากให้ช่วยคอมเมนต์เข้ามาคุยกันเยอะๆนะคะ อยากให้ไลฟ์สดนี้เหงาหงอยนะคะ อยากให้คอมเมนต์ถามกันเข้ามาติชมกันเข้ามาเยอะๆ เดี๋ยวเน้งจะคอยอ่านคอมเมนต์ข้างล่างเนี่ยอยู่ตลอดเลยค่ะ แล้วตอนนี้เนี่ยเราก็มี TikTok กับ Instagram แล้วนะคะ username เดียวกันเลยคือเครื่องหมายแอดแล้วก็ตามด้วยชื่อโชว์รูมเรา Benz_motor mall นะคะ ช่วยไป follow กันเยอะๆด้วยละค่ะ โอเค อย่างนั้นเดี๋ยวเน้งจะพาทุกท่านเนี่ยไปชมรีวิวกับ e220d Avantgarde คันนี้กันเลยค่ะ โอ้โห ดูภายนอกสวยงามอลามแท้มากจริง ๆ นะคะสำหรับ E-Class ซึ่งเป็นรถเก๋งซีดานไซส์กลางของ Mercedes-Benz ค่ะ คันนี้เนี่ยมีออปชันดีๆ หลายอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวกล้อง 360 องศารอบคันนะคะ ที่อยู่ประดับตั้งแต่กันชนหน้านะคะ หรือว่าจะเป็นไฟหน้าตัว LED High Performance ค่ะ ที่ประกอบด้วย LED หลายสิบดวงทำงานสอดประสานกัน เลี้ยวตามพวงมาลัย แล้วก็ปรับความสว่างตามความเร็วอีกด้วยนะคะล้อแม็กของเขานะคะก็เป็นลายเฉพาะนะคะ 5 ก้านคู่นะคะ มีความสวยงามทันสมัย พร้อมด้วยคาลิปเปอร์เบรกที่มีโลโก้ Mercedes-Benz ค่ะ ด้านข้างนะคะ กระจกมองข้างก็จะมี ตัวกล้องนะคะ เอาไว้ดูรอบคันประมวลภาพเป็น 360 องศาเลยทีเดียว ด้านหลังนะคะ เราก็จะเห็นออปชันดีๆ อย่างฝาท้ายไฟฟ้าที่เปิดมาแบบง่ายๆ แล้วก็จะเผยให้เห็นพื้นที่เก็บของขนาดกว้างใหญ่มากๆ พร้อมกับสลักที่เอาไว้ดึงสำหรับพับเบาะนะคะ เมื่อเราปลดสลักตัวนี้เนี่ยแล้วเราเข้าไปข้างในเราจะสามารถพับเบาะลงไปได้เลย ปิดฝาท้ายไฟฟ้ากันแบบสวยๆกันดีกว่าค่ะ ด้านท้ายนะคะ ก็ยังเห็นตัวคิ้วโครเมียมที่ประดับที่กันชนหลัง แล้วก็ปลายท่อที่ยื่นออกมาสองข้างจากกันชนนั่นเองนะคะ ชวนทุกท่านเนี่ยเข้ามาดูภายในรถกันดีกว่าค่ะว่ารถที่วิ่งเพียงแค่ 30,000 เนี่ยจะมีความใหม่เอี่ยมอ่องขนาดไหนนะคะ ก่อนอื่นนะคะคันนี้เราเข้ารถด้วยการใช้กุญแจเก็บไว้ในกระเป๋าได้เลย เพราะว่ามีออปชันส่วนของ Keyless Go นะคะ ใช้ปุ่มสัมผัสในการเข้ารถ เปิดเข้าไปแล้วนะคะ โอ้โห สวยมากจริงๆนะคะสำหรับคันนี้นะคะ โอ้โห อวกาศแบบสุดๆไปเลยค่ะ ให้ดูรูปทรงเบาะกันสักนิดนึงนะคะ มีการเย็บแล้วก็ดีไซน์ได้อย่างหรูหราล้ำสมัยมาก เบาะไฟฟ้าของเรานะคะมีถึง 12 ทิศทางด้วยกันที่เพิ่มขึ้นมาจากรถปกตินะคะ ก็คือในส่วนของที่รองน่องที่ยื่นออกมาได้ แล้วก็สามารถที่จะ memory ได้ถึง 3 แบบค่ะ มากไปกว่านั้นค่ะ จากฝั่งคนขับเราสามารถที่จะควบคุมเบาะทางด้านซ้ายอีกด้วยเพียงแค่กดปุ่มนี้ที่มีตัว L ที่ย่อมาจากคำว่า left นะคะ แล้วก็สามารถที่จะปรับเบาะของคนที่อยู่ด้านซ้ายได้อีกด้วยค่ะ คราวนี้เดี๋ยวชวนทุกท่านนะคะ เข้าไปดูด้านในกันดีกว่า มีคอมเมนต์อะไรมาบ้างนะคะ ขาวๆใสๆเลยนะคะ warranty มีของเรานะคะ แล้วก็คุณพรศักดิ์บอกติดตามคุณเน้ง คุณจีรัตน์บอกว่าถ้าได้ใช้เหมือนท่านชายเลยถูกต้องเลยค่ะ ภายในนะคะ สวยงามมากๆ เดี๋ยวเราจะขอสตาร์ทรถให้ดูก่อนนะคะ กุญแจอยู่นี่นะคะ กดปุ่มสตาร์ทตรงนี้ โอ้โห ภายในสวยงามหรูหรามากจริงๆ นะคะ เปิดกระจกให้แสงเข้ากันสักเล็กน้อยนะคะ จะเห็นเลยว่าตัวหน้าจอตรงนี้เนี่ยมันจะมีจอ LCD อยู่นะคะ ปรากฏเลขไมล์ 32,686 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ใหม่มากๆ ไมล์แท้1,000,000%นะคะ ตรวจสอบด้วยมาตรฐาน ISO 9001 ของเราเองนะคะ เจ้าของเดียวจากห้างนะคะ ออกมาจากศูนย์เบนซ์ธนบุรีค่ะ ในส่วนของภายในรถเนี่ยสวยงามมากจริง ๆนะคะ ให้ทุกท่านดูคอนโซลภายในนะคะ ไฟภายในตอนนี้เราปรับไว้เป็นสีม่วงนะคะ แต่ปรับได้ถึง 64 สี ให้ทุกท่านดูคอนโซลกลางนะคะ เป็นลายไม้ Black Piano เงางามสีดำสวยงามใหม่เอี่ยมอ่อง ตัวนาฬิกากลางตัวนี้คือนาฬิกาอนาล็อกนะคะ สวยงามมากๆ มาเปิดจอดูกันเล่น ๆ ดีกว่านะคะ มีโลโก้ Mercedes-Benz นะคะที่ออกมาทักทายพวกเรา ลดเสียงกันสักเล็กน้อยนะคะ ที่พวงมาลัยของเราเนี่ยสวยๆ สามารถที่จะควบคุมจอตัวนี้ได้ด้วย นะคะออปชันมีมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ navigation นะคะ วิทยุการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะคะ หรือว่าจะเป็นการตั้งค่าต่างๆ ภายในรถนะคะ อย่างที่เราเล่าไปว่าสามารถที่จะปรับสีภายในนะคะ ได้เยอะมาก นะคะ Ambient Light นะคะ Color นะคะเนี่ยสามารถปรับได้ถึง 64 สีด้วยกันค่ะ นอกเหนือจากนั้นค่ะ โหมดการขับขี่นะคะ ยังสามารถที่จะขับได้ตั้งแต่โหมด Sport Plus Sport นะคะ Individual ก็คือการปรับแยกกันระหว่างเครื่องกับตัวพวงมาลัยนะคะ แล้วก็ Comfort เน้นความสะดวกสบาย แล้วก็โหมด Eco ที่เน้นเรื่องของการประหยัดน้ำมันนั่นเองนะคะ คันนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ดีเซลล้วนๆค่ะ ที่ออกมาเนี่ยเอาใจสายดีเซลโดยเฉพาะนะคะ มีแรงม้ามากถึง 194 แรงม้ากับเครื่องยนต์ดีเซล 2,000 ซีซีนะคะ เรียกว่าเติมน้ำมันกันลืมเลยทีเดียวค่ะ ออปชันดีๆ มีมากมายนะคะ เมื่อกี้เนี่ยตอนอยู่นอกรถเราโชว์ให้ดูแล้วว่า มีกล้องรอบคัน 4 ตัว เพราะฉะนั้นนะคะ เขาจะประมวลภาพนะคะเป็น ภาพของรอบคันของรถของเราขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็มี Option Parking Pilot ก็คือเวลาที่เราอยากจะหาที่จอดรถขึ้นมา เพียงแค่เราขับรถให้ช้ากว่า 5 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วเปิดไฟเลี้ยวไว้นะคะ รถก็จะทำการหาที่จอดรถ เมื่อหาได้แล้วเนี่ยจะทำการเลี้ยวจอดเข้าซอง หักพวงมาลัยแล้วก็เหยียบเบรกเหยียบคันเร่งเองโดยอัตโนมัติเลยค่ะ เรียกว่าอัจฉริยะมากๆนะคะ คราวนี้ไปดูเบาะหลังกันบ้างดีกว่าว่านั่งสบายขนาดไหน แล้วก็สามารถที่จะพับได้อีกด้วย นี่นะคะ เข้าไปข้างหลังกันแล้วนะคะ แบบชิลๆ แน่นอนค่ะ ห้องโดยสารกว้างใหญ่นะคะ ตามสไตล์ของ Mercedes-Benz อยู่แล้วนะคะ มีออปชั่น ม่านหลังไฟฟ้านะคะ ที่กดแล้วก็จะมีม่านหลังขึ้นมา ม่านข้างประตูหลังซ้ายขวาค่ะ นะคะ ใช้ได้อย่างง่ายๆ สะดวกสบายแล้วก็ทนทานมากๆ เบาะหลังสวยงามมากๆนะคะ สีเหมือนกับช็อกโกแลตเย็นใส่นมนะคะหรูหรามาก legroom กว้างขวาง แล้วที่สำคัญเบาะหลังพับได้นะคะ นี่นะคะ สามารถที่จะพับได้ทั้งสองฝั่งเลยทีเดียวค่ะ โอ้โห เรียกว่านะคะทั้งสวยงามทั้งมีออปชันที่ครบถ้วนแบบนี้นะคะ ราคาค่ะอยู่ที่ 2.39 ล้านบาทเท่านั้นนะคะ 2,390,000 บาทเท่านั้นค่ะ ท่านไหนชอบสนใจสามารถจบจองล็อกนะคะ มั่นน้องไว้เป็นคู่หมายได้ก่อนเลยด้วยการโอนมัดจำนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ค่ะที่ 092-924-5641 นะคะ หรือ add ไลน์เข้ามาคุยกันที่เครื่องหมาย at sign ตามด้วยชื่อโชว์รูม Benz Motor Mall ติดกันหมดเลยนะคะ ถ้า add ไลน์ติดกันหมดเลย แต่ถ้า follow TikTok หรือ IG นะคะ Benz เรา _motor mall ค่ะ 0% 6 เดือนหรือเปล่า ไม่มีโปร 0% 6 เดือน แต่ตอนนี้ดอกเบี้ยถูกมาก ๆ นะคะ คุณพงษ์นะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดการผ่อนชำระที่เบอร์ 0929245641 ได้เลยนะคะ คุณคนบ้าหลุดโลกบอกว่าสวยไม่น้อยนะคะ คุณวิรชัยบอกว่าน่าทดลองขับมาก ๆ เลยนะคะ ก็ท่านไหนที่กำลังหารถดีเซล สวยๆ ไม่น้อยๆ สภาพเหมือนออกมาจากป้ายแดงแต่ถูกประหยัดไปเป็นล้านนะคะ ก็สามารถที่จะมาชมคันนี้ได้ค่ะ วันนี้นะคะเน้นกับ e220d คันนี้ก็ต้องลาทุกท่านไปก่อนแล้วค่ะ แล้วมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบาย อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถที่จะโทรมาสอบถาม หรือว่าไลน์มาคุยกันได้เลยนะคะ หรือว่าสามารถเข้าไปชมรายละเอียดรถคันอื่น ๆ ได้ที่เว็บไซต์ของเราทางด้านนี้เลยค่ะ หากว่าชอบชมรีวิวรถยนต์พรีเมียมของเน้งนะคะ ก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกด subscribe นะคะ ตรงนี้เลยนะคะ กดไลค์ให้เน้งด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างล่างนี้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเวลาเน้งมีการอัปโหลดวิดีโอใหม่ๆนั่นเองค่ะ แล้วอย่าลืมชมวิดีโอทางด้านนี้ด้วยนะคะ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ